สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางนะคะ3ตัวบนนะคะ ชุด 3 ตัวบน 2 ตัวบนนะคะ รัฐบาลไทยนะคะแอดก็ไม่ลงให้สักทีเนาะมาแล้วนะคะทำให้แล้วนะคะทำให้แล้ว FC ค่ะ ฟันแล้วค่ะ บนฟันแล้วนะคะ มาไม่มาไม่รู้ค่ะ ใจมันรักนะคะ ใจมันรักใจไม่ชอบฟันอย่างเดียวค่ะ มาดูคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ ทุกคนนะเอาปังปังกันเด้อจ้ะโชคดีกันนะคะ แนวทางนะคะ งวดก่อนนี้ก็หลุดไปนะคะ 02 นะคะ เรามี 980 งวดก่อนนี่0นะคะ 0 ลงล่างค่ะ 0 ลงล่างนะคะ ดับ 10 บนนี่หลุดนะคะ เราไม่มีค่ะ ไม่มีเลยค่ะ 52 นะคะ 20 นะคะ ตัวเน้นซะด้วยนะคะ ไปล่างนะคะเอามาดูงวดนี้นะคะ จะยังไงนะคะ งวดก่อนนี่แอดไม่กล้าฟันเลยนะคะ เพราะว่าโอ้ไม่ใกล้เลยนะคะ ไม่กล้าฟันค่ะ เจอสัญจรไปนะคะ แต่ว่าเลขก็ออกสวยอยู่นะคะ ไม่ใกล้เลยค่ะ ไม่ใกล้เคียงเลยนะคะ 3 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ งวดนี้แอดทำให้แต่ชุดเล็กนะคะ ท่านที่อยากจับ 3 ตัวนะคะ จับ 3 ตัวบนก็ลองจัดดูนะคะ งวดก่อนนี่จับให้ชุดใหญ่นะคะ เมื่อยเหรอคะชุดใหญ่นะคะ จับไม่เข้าสักทีนะคะ เหนื่อยแล้วค่ะ ชุดใหญ่นะคะ ก็เลยจับชุดเล็กนี่แหละค่ะให้ FC ถูกก็ถูกนะคะ แล้วก็ FC ไปคัดเอาเลือกเอานะคะ ไปจับกันเอานะคะ เอาหลักร้อยชุดเต็มนะคะ ไปจับหรือว่าหลักร้อยชุดเน้นของแอดนะคะ นี่นะคะ ไม่ใกล้เคียงมี 362 นะคะ โอ้ยบ่มีหาจักตูเลยค่ะแอด อันนี้ก็ 592 ไม่มี 532 เลยนะคะ โอ้บ่ถือบ่ถือบ่ได้บ่ได้ บ่ได้ตรงได้ตูดบ่ได้ยั้งเลยค่ะ รัฐบาลไทยนี่กินยากนะคะ อย่าว่าแต่รัฐบาลไทยเถอะลาวพัฒนาก็วิ่งบักว่าแล้วจ้าอ้าวสู้กันต่อไปนะคะ นักรบย่อมมีบาดแผลทุกคนนะคะ งวดก่อนนี่ก็หลุดยับเยินนะคะ ยับเยินเลยนะคะ ยอมรับนะคะ แต่ว่าหลักร้อยของเราเข้านะคะ หลักร้อยตัวเน้นนะคะ หลักร้อยตัวเน้นเข้าไปที่3นะคะ เข้าแค่หลักร้อยนะคะ เข้าแค่หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยและแต่หลุดหลักสิบน่าเสียดายมากๆ3ตัวตรงนะคะ โอ้ยไม่มีวี่แววจะได้เลยนะคะ ออก 352 นะคะ ออก 352 งวดนี้นะคะ งวดนี้เราก็จะเอาหลักร้อยนะคะ หลักร้อยเราก็มาจับ 2 ตัวนะคะ 2 ตัวบนนะคะ เอาหลักร้อยก่อนเนาะค่อยไป 2 ตัวบนนะคะ หลักร้อยแอดก็ลงให้ดูไปแล้วนะคะขอให้มานะคะ หลักร้อยของเรานะคะ หลักร้อยตัวใหม่นะคะ 681709นะคะ หลักร้อยเก่านะคะ หลักร้อยเก่านี่เข้ามาแล้วนะคะ ยังหลักร้อยเก่าสูตรเก่านี่ไม่ค่อยหลุดนะคะ หลักร้อยสูตรเก่านะคะ ก็คือชุดเต็มนะคะแอดจะให้ชุดเต็มนะคะ 395840นะคะ หลักร้อยชุดเก่าของเรามีสถิติให้ดูอยู่ดีค่ะเผื่อท่านชอบหลักร้อยชุดเก่านะคะ อันนี้คือชุดเต็มของมันนะคะ ชุดเต็มมันจะมี 5 6 ตัวนะคะ ชุดเต็มหลักร้อยของแอดนะคะ ทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะ จะใช้หลักร้อย 6 ตัวนะคะ 6 ตัวนะคะ เพื่อที่จะเอาไปจับใส่นะคะต้องมีสักวันละค่ะที่เราปังกันไปด้วยปังไปด้วยกันนะคะ ทุกคนสู้ๆเด้อ มาดูกันนะคะ หลักร้อยนะคะ อันนี้ก็ ชนกันนะคะ มันชนกันอยู่ที่ 890 นะคะ ชนกันอยู่ที่ 890 นะคะ เด่น 890 เนาะ เด่น 890 นะคะ มันเด่น 890 ทุกคนสามารถใช้ได้เลยนะคะ 3 ตัวนี่ 890 วางตำแหน่งเลยนะคะ วางตำแหน่งเนาะ 890 นะคะ แอดก็ไม่ได้ใช้หลักร้อยไอ้นี่ด้วยเสียด้วยสินะคะ เอาตัวที่มันไอ้นี่เนาะ นี่นะคะ ตัวนี้มันให้9348นะคะ มันตัดให้เหลือ 4 ตัวนะคะ อันนี้เป็นหลักร้อยสูตรเก่าของเรานะคะ เดินดีค่ะ ตั้งแต่ปี 67 นะคะ เพิ่งหลุดงวดวันที่ 16 นะคะ วันที่ 16 เมษายนนะคะ หลุดแค่งวดเดียวนอกนั้นก็เดินมาดีตลอด แล้วก็เข้าตัวเน้นตลอดนะคะ งวดนี้ยังอยู่ที่ 9348 นะคะ ชุดตัดของนางนะคะ แอดก็เผลอวงกลม 3 ไปแล้วนะคะ เอาออกแต่ 3 เลยเนาะ <laughs> เผลอวงกลม 3 ไปแล้วนะคะ นี่เป็นสูตรเก่านะคะ สถิติให้ดูนะคะ พอเราได้มาอย่างนี้นะคะ นี่เนาะหลักร้อยชุดเต็มนะคะ 681709 นะคะแอดลืมใช้หลักร้อยทุกตัวนะคะ ลืมใช้หลักร้อยทุกตัวนะคะ ก็ลองเอาไป ตัวไปใส่กับตัวที่แอดเน้นให้นะคะ ไปใส่กับตัวที่แอดเน้นให้เนาะสรุปนะคะ อันนี้เราจะฟันนะคะ เราจะฟันสอง เราจะฟันบนแล้วนะคะ เราจะฟันบนแล้ว มาบ่มาบ่หูแล้วฟันอย่างเดียวละค่อย มาดูนะคะ2ตัวบนนะคะ10บนเรานะคะได้2 3 4 5 6 7นะคะ หน่วยบนนะคะ8 9 0 1 2 3นะคะ ถือว่า เลขสูงมาหาต่ำนะคะตัวจับคู่นะคะ จับคู่เราก็มาหาตัวเน้นเนาะจับคู่นะคะ 2 8 2 9 2 0 2 1 2 2 2 3นะคะ 3 8 3 9 3 0 3 1 3 2 3 3 4 8 4 9 4 0 4 1 4 2 4 3นะคะ 5 8 5 9 5 0 5 1 5 2 5 3 6 8 6 9 6 0 6 1 6 2 6 3นะคะ 7 8 7 9 7 0 7 1 7 2 7 3นี่คือนะคะ ชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มใครชอบตัวไหนจัดไปได้เลยนะคะ ชุดเต็มของเรานะคะ เด่นบนนะคะ เด่นบนสูตรแอดมันให้ที่ 89 นะคะ เด่นบนสูตรแอดให้ไปที่ 89 แอดก็วงกลมเลยนะคะ อะไรที่ติด 8 ติด 9 นะคะ เราเอาไว้หมดนะคะ ก็คือ 28 29 38 39 48 49 58 59 68 69 นะคะ 78 79 ฟันที่ 9 เลยค่ะ ฟันที่ 9 เราก็จะเหลือตัวเน้นที่ 9 นะคะ 29 39 49 59 69 79 นะคะ แล้วก็แต้มนะคะ แต้ม 2 ตัวบนสูตรล้านนะคะ ทดลองงวดแรกเอาไปตัดเอาเลยค่ะ ใครที่อยากตัดแต้มตัดเอาเลยนะคะ อันนี้แอดไม่ได้ตัดแต้มนะคะ ไม่ได้ตัดแต้มพอเราได้ตัวนี้นะคะ เราได้ 2 ตัวบนมาแล้วใช่ไหมคะ ตัวเน้นให้นะคะ ตัวเน้นสุดๆเลยคือเป็นหลัก 9 นะคะ เพราะแอดฟัน 9 แล้วนะคะทุกคน ตัวเน้นสุดๆเลยนี่นะคะ ดอกจันให้แล้วนะคะ ก็คือ 9 นะคะ มาไม่มาไม่รู้ละค่ะ แต่ก็ขอให้มานะคะ สายวิ่งนะคะ ฟันแล้ว 9 นะคะ เพราะชนสูตรเม็ดเดียวนะคะ ชนสูตรเม็ดเดียวชนสูตรตารางนะคะ เราจับหลักร้อยใส่เลยนะคะ หรือท่านจะเอาหลักร้อยทั้งหมดทั้งมวลทุกตัวของแอดใส่เลยก็ได้นะคะ ใส่กับตัวเน้นของแอดนี่7890 นะคะ คือตัวเน้นตัวเด่นนะคะ 7890 คือตัวเด่นนะคะ ตัวเด่น 7890 เนาะเดี๋ยวเขียนศูนย์ให้ด้วยนะคะ 7890 นี่มันคือตัวเด่นนะคะ แต่แอดเน้นให้ไปที่89 นะคะ 89 7890 นี่คือตัวเด่นนะคะ 7890 นี่คือเด่นหลักร้อยของเรานะคะ หลักร้อยชุดเต็มของเราคือ 681709 นะคะ แต้มนะคะ แต้มบน 3 ตัวของหลานนะคะ แต้มบน 3 ตัวของหลาน เพราะว่าของแอดหลุดนะคะ แอดก็เลยให้เอาของนางนะคะ ลองดูค่ะงวดแรกนะคะ 9023568 นะคะ ถ้าแต้มบนของนาง 3 ตัวบนของนางเดินดีนะคะ จัดเลยค่ะ 9023 นะคะ 568 นะคะ 9023568 จับหลักร้อยเลยค่ะ 8 ตัวเน้นนะคะ เด่นคือ 890 นะคะ หลักร้อย แต่ว่าแอดใช้แค่ 2 ตัวนี้นะคะ คือ 8 กับ 9 นะคะ ใครจะใช้ทั้งหมดก็ลองดูนะคะ อันนี้คือเน้นสุดๆนะคะ828 829 838 839 4 848 849 นะคะ 858 859 868 869 นะคะ 878 แล้วก็ 879 นะคะ แต่ว่าแอดเน้น 2 ตัวไปที่ 9 ใช่ไหมคะ แอดฟันไปที่ 9 นะคะ ก็จะเป็น 928 929 938 939 948 949 นะคะ 958 959 968 969 978 979 นะคะ แต้มนะคะ แต้ม 3 ตัวบนนะคะ ตอนนี้เราจะเน้นอยู่แค่ 2 คู่นะคะ เน้นอยู่แค่ 2 คู่นะคะ อันนี้ได้แต้ม 88 อันนี้ได้แต้ม 2 นะคะ อันนี้ได้แต้มเท่าไหร่ได้แต้ม0นะคะ แต้ม2กับแต้ม0นะคะ ชอบส่วนตัวแต้ม2กับแต้ม0นะคะ ก็เหลือเน้นนะคะ แอดเน้นให้ที่ 929 แล้วก็ 9949 นะคะ หรือจะเป็น 029 FC ก็ลองดูนะคะ ลองจับดูนะคะ เอา 3 ตัวนะคะมาใส่นะคะ อันนี้คือเน้นสุดๆให้แล้วนะคะ แอดฟันแล้วนะคะ ฟันบนแล้วค่ะ สรุปแล้วนะคะ ฟันแล้วค่ะบ่หูมาบ่มาบ่หูแล้วฟันอย่างเดียวค่ะ ฟันแล้วนะคะ เพราะว่า เราฟันนะคะ เราฟันเนาะ นี่นะคะ แอดฟันไปที่ 9 นะคะ ใครที่จะเอาหลักร้อยใส่ก็จัดเลยนะคะ นี่นะคะ 9นะคะ ให้ 94 นะคะนี่นะคะ ฟัน 9 บนนะคะก็คือ 94 เนาะ 9 x x 9นะคะ แล้วก็ชนกับของหลานด้วยนะคะ ของหลาน 92 94 ชนหมดเลยนะคะ นั่นแหละเราก็มาเทียบชนกันนะคะ ล่างนะคะ ล่างแอดฟัน 3 นะคะ ไม่รู้มาไม่มานะคะ 3 2 เม็ดเดียวนะคะ ก็นี่ค่ะ คือฟันให้แล้วสรุปแล้วนะคะ สรุปแล้วลองดูค่ะงบน้อยนะคะ มาบ่มากก็บ่เสียใจเนาะเม็ดเดียว แต่ว่า 3 ตัวแอดให้ไป 2 คู่นะคะ 3 ตัวแอดฟันให้ 2 คู่ อันนี้สูตรอันนี้นะคะ สูตรอันนี้นะคะ เพราะว่ามันชนกันกับสูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวก็ชนได้แต่สูตรเม็ดเดียวมันให้ 9 เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่า 9 อะไรแอดก็จำไม่ได้นะคะ มันให้ 9 นะคะแอดฟันไปที่ สูตรเม็ดเดียวให้ 9 อะไรเนาะโอ้96 97โอ้สูตรเม็ดเดียวให้ 96 นะคะ ซึ่งมีนะคะ 96 แต่ว่าไม่มี 91 นะคะ นี่สูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวก็ให้ 9 นะคะ นี่เห็นไหมมันชนกันอย่างนี้แหละค่ะแอดฟันโดดมากบ่มากบ่หูละฟันบนแล้วค่ะ9ค่ะ9ต้องมาบนค่ะ เพราะว่าตารางเราก็มีบนนะคะ ตารางเราเด่นบนเลยค่ะ 9814 นะคะ 9814 นี่ค่ะ บนแอดนะคะ ชนกัน 2 สูตร 9814 นะคะ ต้องมาบนละค่ะ แอดฟันไปที่ 94 เม็ดเดียวเลยนะคะ 94 เม็ดเดียวสำหรับ 2 ตัวนะคะ ฟันเขียนแต่ว่า 3 ตัวนี้ให้ไปที่ 929 แล้วก็ 949 ค่ะ ลองดูค่ะ อ้าว นี่นะคะ เต็มเต็มเขียนเขียนเลยแคปแล้วบอกแคปเลยค่ะ เอาแคปเอานะคะ นี้ชุด 3 ตัวชุด 2 ตัวลองดูค่ะ ลองดูนะคะแอดเน้นสุดๆให้ 2 คู่นี้นะคะ ใครจะลองเสี่ยงดวงก็ลองดูนะคะ แต่ว่าจับยากนะคะ ทุกคนยังไม่เคยเข้าเลยนะคะ จับไม่เคยได้เลยนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะคะ อันนี้เผื่อฟงเผื่อฟุกนะคะ จับไม่ค่อยได้เลยจ้ะ มีแต่เฉียดนะคะ มีแต่เฉียดนะคะ ถ้าเดาไม่ผิดบนน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ ก็จะเหมือนเราพัฒนาเห็นไหม มันจะมาอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเนี่ยตามนี้เลยนะคะอ่ะฟันแล้วเรียบร้อยค่ะ ใครชอบด้วยก็จัดค่ะฟันแล้วบ่สนใจไผแหละค่ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะคะ ไปต่อไม่รอแล้วฟันค่ะ รัฐบาลไทยค่ะ รัฐบาลไทยวันที่ 16 นะคะ บนฟันที่ 9 เม็ดเดียวนะคะ 94 ค่ะ มักตัวเลขก็จัดโหลด ล่างฟันที่ 3 นะคะ 2332 ค่ะ เออสิออกเลขคอยนี่แล้วเลขบ่คือหมูนี่แหละจ้ะเออไปไม่เหมือนใครนี่แหละค่ะ เลิศดีค่ะ มากกระถืออยู่ผู้เดียวพวกเฮานี่ <laughs> มากกระถือแต่พวกเฮานี่แหละจ้าบัดนี้ไปบ่คือหมู่ค่ะบ่ถึงว่านะเฮาก็สู้ไม่จ้ะเป็นกำลังใจให้นะคะ ลองดูค่ะตัวเลขนะคะ ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะหวยใดก็เต็มๆแล้วเม็ดเดียวแขนๆเนาะโอ้รัฐบาลไทยนี่แอดชอบฟันนะคะ เพราะว่า มันมีโอกาสถูกน้อยนะคะ มีโอกาสถูกน้อยมันออกมันไปได้ยากค่ะสูตรนะคะ ฟันโหลดแล้วค่ะ มันถืออย่างเนาะไปหลายตัวมันก็เปลืองเงินนะคะ บ่คือลาวเด้ ไปคืออันว่านหางจระเข้ค่ะ <laughs> ไปคือเห็ดปวกนี่ยายอยู่ เอาลองดูค่ะทุกคนชอบด้วยก็จัดสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อขอให้ FC นะคะ แอดก็อยากให้อวยพรนะคะ ให้ FC โชคดีกันนะคะ มีโชคมีชัยหมานเฮงปังนะคะ หยิบจับตัวไหนไปนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะเอาเดี๋ยวให้ดู 2 ตัวอีกรอบนะคะ ให้ดู 2 ตัวอีกรอบเนาะเราแช่ฟันไว้นานแล้วนะคะ อันนี้2ตัวนะคะเผื่อไม่ชอบตัวที่แอดให้นะคะเผื่อไม่ชอบตัวที่แอดให้นะคะ ก็ดูตามนี้ได้เลยนะคะ ก็ขอให้มันมาบนนะคะแอดก็คิดว่าไม่น่าจะพลาดนะคะ ไม่น่าจะพลาดนะคะ บนชุดนี้เอาลองเบิงค่ะ เอออีซอย confirm ใช้ชุดเต็มค่ะ 666 นะคะ เราใช้ชุดเต็มค่ะ เราก็มาตัดเอาค่ะ ตัดเอาค่ะทุกคน ฟันแล้วค่ะ ได้แค่นี้แหละ49 นะคะ 49 29 เน้นแขนแขน <laughs> เน้นแขนแขน29 49จบข่าวค่ะ สวัสดีค่ะโชคดีเด้อจ้า